ไป go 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 เปลี่ยนเซตกัน เซตไหนวะเนี่ย
Prepare to engage.
เซตนี้แล้วกัน แทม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 ทะดาแดมแทมแท
I've got all the time in the world.
ม โอ้
Our might golem
รีแรง วันแรกก็แล้วไม่ค่อยจะ work เลยไม่ค่อยจะ work เลยเพื่อนเอ้ย
Might is right.
เปิดคลิปเปิดคลิป
Keep an eye on our might golem.
สวยไปตัวโลมาถอยถอยถอย
Transcendent.
ถอยถอย
Retreat!
เอามันเอามันต่อเอามันต่อเอาเอามันเพื่อนเอามันเอามันได้อยู่ได้อยู่น่าจะได้อยู่นะโอ้โหไม่ได้
Defeated.
sorry sorry โอ้อะไรเนี่ยอ้าวเจ้าช่วยเฮ้ยเดี๋ยวจะโลตบโอ้เสียหมดเลย
An enemy has been defeated.
โอ้ถอยโอ้โหโอ้โหถอยเพื่อนโอ้
An ally has been defeated.
โอ้โห ถอยโอ้โหตายสอง
An ally has been defeated.
ขออภัยขออภัยอย่างแรง
The cosmic winds guide me.
เฮ้ยวิ่งตามวะลิงมาลิงมาเฮ้ยวิบวิบเฮ้ยวิบเอาเอาเอามาดิเพื่อนเอาเอามาดิวิบอะวิบเออสดสดเอ
An enemy has been
อสวยเพื่อนโอ้ยมาก็แอสซีก็ยังดีเฮ้ยมังกรมังกรมังกร
On my way!
มังกรเปิดเลยเปิดเลย
Behold, infinity.
โอ้ไม่ได้ไม่มีคนช่วยตีโอ้หลุดแล้วถอยถอยถอยไม่เอาแล้ว
Retreat!
หลุดแล้วโอ้ยเอ้ยเข้าหน่อยเพื่อนเข้าหน่อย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 เอาดิเอาดิสวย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 
An ally has been defeated.
ต้องตายแล้ว ป่ะต้องตายแล้วป่ะ ต้องตายแล้วป่ะ
An enemy has been defeated.
ต้องตายแล้วป่ะต้องตายแล้วป่ะ
An ally has been defeated.
มามังกรดิ เพื่อน
Keep an eye on Abyssal Dragon.
ป่าดไม่มาเอามังกร ไม่มีใครมาเอามังกรเลยเพื่อนเอ้ย โอ้โหโดน โอ้โหโอ้โหโดนมาเฮ้ยโดนยกโดนยก ซอยอยู่เพื่อนซอยอยู่ซอยอยู่เพื่อนซอยอยู่สวย
You have defeated an enemy.
ซอยอยู่ซอยอยู่ซอยอยู่ เอามันเพื่อนเอามัน เฮ้ย มังกรมังกรเนี่ย
Attack Abyssal Dragon. An ally has been defeated.
เอาดิลิเตอร์เพื่อนช่วยกันตีมังกรนะ ช่วยกันช่วยกันโอ้โหลิงมาวะเฮ้ยถอยถอยถอยลิงมาวะ ถอยถอยลิงมาวะลิงมาลิงมาลิงมาถอยก่อนถอยก่อน ลิงมาลิงมาถอยถอยถอย
Behold, infinity.
ถอยก่อนใจเย็นพวก โอ้โหมึงจะยิงกูเลยเหรอ ไอ้ วิบนี่มึง
Might is right. Advance on the enemy. Maganga.
กลางหน่อยเพื่อนกลางหน่อยกลางหน่อยจับมาดิวิบจับมาหน่อยดิโอ้ยเฮ้ยไอ้โตโร่ไอ้โตโร่เอาเอาเอาเข้าป้อมเลยมึงเอาเอาสดสดเข้าป้อมเอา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 เอ้ยทีเดียวโอ้โห ใครมา ลิงลิงมา
An enemy has been defeated.
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอามันเอามันวิบวิบวิบเอามัน ได้อยู่นะได้อยู่มั้งได้น่าจะได้อยู่นะได้อยู่นะ อือหือจิตเดียว ปับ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 เอ้ยเฮ้ยอย่าหนีเพื่อนอย่าหนีอย่าหนีโอ้โหโดนเลยคราวนี้โดนเลยโอ้ตาย ตายเลยโอ้โหไม่น่าเลย แหลมไปโอ้
An enemy has been defeated.
เฮ้ยมันไม่เอามังกรมั้งเหรอเพื่อนเอ้ย เอามังกรมั้งตี โอ้ มังกรไม่เอาเลยอ่ะมังกรน่ะ ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
Hang on, I'm on my way.
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นกำลังไปกำลังไป โอ้โหตัวโล่แม่ง ตัวโล่แม่งดักนี่ว่า อืม
An enemy has been defeated. Behold, infinity.
โซโล่แม่งกวนว่ะ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Cosmic power! You have defeated an enemy.
แตก แตกวิ มารับอยู่นะเพื่อนมารับอยู่ มารับอยู่นะรับอยู่นะ
Might is right.
มามังกรหน่อยไหมเพื่อนมังกรเนี่ยไม่เอาเลยป่าไม่มาเอามังกรให้เลยโคตรเบื่อเลย เออช่วยกันหน่อยช่วยได้อยู่มั้ยได้อยู่
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้โหโอ้โห ได้ได้อยู่ได้อยู่เอ้ย
Enemy double kill.
จิตเดียว จิตเดียวจิตเดียว
Ultimate. Shut down.
เอ้ยเกมก็ทรงเหลือเกิน
Pay attention to middle lane.
เอาไอ้ ไอ้นี่กลาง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 
Pursue the enemy.
อ้าวไอ้นี่กูเอ้ายืนนิ่งอีกโอ้โห
Tower has been destroyed.
อะไรเนี่ย
Then Vidoshuna.
อืม
Cosmic power!
เอาลิงเราโดน
An ally has been defeated.
โอ้ลิงแตก แตกมึง
You have defeated an enemy. Starfall! Cosmic power! Retreat!
Behold, in Rally!
เฮ้ยวิบวิบวิบ แตกแตก
You have defeated an enemy.
แตก
Your team has destroyed a tower.
ไอลิเข้าไปทำไรไอเลีย
An ally has been defeated.
Might is right. Hang on, I'm on my way.
ต้องเอาป้อมนี้แล้วนะไม่เอาไม่ได้แล้วเนี่ย ต้องเอาป้อมนี้แล้วนะ
Starfall! Cosmic power!
อืมเข้ามาซ้อนไม่ทันเพื่อนตัวที
Enemy dominating.
Pay attention to Slayer Lane. Attack the enemy tower. Starfall!
อืม
That's it.
โอ้
Tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ไหววะ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นโอ้ยใจเย็นใจเย็นใส่บวกทั้งหลาย
Shut down. Your tower has been destroyed.
ใส่บวกทั้งหลายใจเย็น
An enemy has been defeated.
เฮ้ยต้องดันยาวแล้วดัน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 
An ally has been defeated.
ไปไปเออร่อนไปเลยไปเลยเลยกำลังตามไปกำลังตามไป
Enemy tower.
An enemy has been
The cosmic
กำลังตามไปเอ้ยลิงไป
defeated.
เอามังกรไอ้
guide me.
ลิงอ่ะ
Keep an eye on Abyssal Dragon.
โอ้ป่าไม่ไปเลยป่ากูก็เซ็งเลย
Attack! Cosmic power!
เฮ้ยวัวมาวัวมาเฮ้ยวัวมาวัวมาเอานี่วัว โอ้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว โอ้โหเยอะเยอะโอ้ไม่ทันแล้ว
An ally has been defeated.
Tartarus!
อือหือ โอ้โหเออร่อนกูนึกว่ามันจะมา
I've got all the time in the Retreat!
เฮ้ยมังกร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 
Keep an eye on Abyssal Dragon.
มาเลยมาเลย เราเอามังกรนี่ มันจะไล่กันนะ ได้อยู่ได้อยู่เราเพื่อน ไม่ไม่
Your team has destroyed a tower.
ไม่ได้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 เวลาแล้ว
Behold,
Has been defeated.
infinity.
โอ้โหล่างโดนแล้ว
An ally has been defeated.
Clear minions in Slayer Lane.
Your tower has been destroyed.
นี่ โอ้โห
Your tower has been destroyed.
Enemy has been defeated.
สอง
Through me. Bloodbath. Double kill.
Keep an eye on Slayer.
An ally has been defeated.
Rally!
โอ้ยโอ้ยติดหินติดหินติดโอ้
Don't be afraid of the dark.
ติดหินติดหิน โอ้ยแยกกันนี้กูว่าเดี๋ยวก็พัง
An ally has been defeated.
เฮ้ยลิงเราอะไรวะเอาเอาติดติดติด รวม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 
Rally! I've got all the time in the world.
งั้นยับ แน่ อืมเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าดิเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาเลยเอาเลยแทงมันตายแล้วแทงมันตายแล้ว ได้หมดแล้วได้หมดแล้วได้หมดแล้วนั่นนะตายหมดแล้วนั่นนะ
Kill.
นั่นนะตายหมดแล้วนะเออตายสามแล้วไปดัน
Triple kill.
ดันแล้วต้องดันแล้วเพื่อนต้องดันแล้ว ลิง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 อยู่ไหน
An ally has been defeated.
ลิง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 
Your team has destroyed a tower.
เอามานี่ไอ้วิบอะ อืม
Keep an eye on Slayer. Behold the infinity. Kratos has been defeated.
ไปคล้องไป คล้อง
On my way.
รวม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 เร็ว
Rally power! Don't be afraid of the dark. Retreat!
An ally has been defeated.
อืม
Retreat! Fallen into the
ตาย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  ต้องตายแล้วแหละ วัวต้องตายแล้วแหละเออวัวต้องตายแล้วเออวัววัวจับสวยสวยเพื่อนจับสวยจับสวยจับสวยเพื่อนสวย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  สวยสวยเพื่อนสวยสวย
Been defeated.
สวยอือเดี๋ยวมา
Triple kill.
Cosmic power!
An
สวยตายหมด
defeated.
I stand above the rest.
Quad kill.
ควอดคิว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 
Mega kill.
โคตรคิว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  รู้รู้เพื่อนรู้เรารู้เพื่อนเรารู้
Your team has destroyed a tower.
เรารู้เพื่อนเรารู้เรารู้เรารู้เพื่อน เรารู้เพื่อนถอยเพื่อนเอาเอาป้อมนี้ก็อ้าวอีตบโอ้โหแตก อ้าย อีตบกู
Your team has destroyed a tower.
<laughs> บ้าเอ้ยตกใจ โดนลิงตบ ตกใจหมดเลย สวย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 
Your team has destroyed a tower.
Keep an eye on Slayer.
ตกใจหมดเลยโดนลิงตบ
Retreat.
แทบช็อก ถอยก่อนถอยก่อนโอ้โห บวกอีกแล้ว
An ally has been defeated.
พังอีกแล้ว ถอย
Retreat.
ถอยดิโถเอ้ยไม่ถอยแล้วโอ้โห ล็อกไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกโอ้เห็นไหม
Enemy ultimate.
พังหมด
Hotelanam Sezukudi.
ออกคองออกคอง ถอยมาถอยมาถอยมาก่อนถอยมาก่อน
Retreat.
เดี๋ยวลิงไว้ ถอยก่อนถอยก่อน
Retreat.
ต้องรอต้องรอรอพวกเกิดก่อน
Clear minions in Slayer Lane. Behold.
โหบนวะ บนบนบน
In
ถอยมาไอ้ดิจะเข้าไปทำไมวะนะโอ้โหมึงก็เนาะ ตัวเดียวยังจะเข้าไปอีก ปัญญาอ่อนปะเนี่ย หาย มึง damage มึงเป็นล้านไงวะ
Enemy onslaught.
มึงก็ไร้สาระใช่ไหม ทำก็ damage เป็นล้านอะเข้าเดียวเข้าไปคนเดียวลิงใครวะน่ะ ลิงเขาหรือลิงเราเนี่ย
Shut down. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
อืม ซ่า เสียระบบหมดที่เจ๋ง การคีปก่อนเพื่อน อืม
Might is right.
ใจเย็นใจเย็นรอรวม เสียหมดเกมแต่ละเกมส่งมาดีๆนะพังหมด หาย
Don't be afraid of the dark.
Retreat!
ไอรีไปอีกแล้ว โอ้โหเพื่อนคนเดียวไม่ไหวมั้ง ไม่ไหวแล้วมั้งอือหือออกแล้วไม่ไหวไม่ไหว
An enemy
ไม่ไหวไม่ไหวออกออกไม่ไหว
An
โอ้โหยิงไม่เข้าเลยถอยแล้วต้องถอยแล้วถอยถอยถอย ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้า เฮ้ยไอรี
An ally defeated.
Attack! Winds guide me.
โอ้โหยิงไม่เข้าเลยอะโซโล่ เอาเลยวะกูอ้าว โอ้ยเมื่อกี้ยังว่ามันอยู่เลย ไอรีพาชนะเฉย